โดยทั่วไปธุรกิจโรงแรมต้องเผชิญกับปัญหาค่าใช้จ่ายด้านพลังงานเชื้อเพลิงที่สูงมาก แต่ที่โรงแรมแห่งหนึ่งบนเกาะช้างจังหวัดตราด เขามีวิธีลดต้นทุนตรงนี้ได้ เขาทำอย่างไรไปดูกันครับ
ก็ตามมาทางนี้เลยครับ โรงแรมเกาะช้างแกรนด์ออคิดที่มีวิธีการลดค่าใช้จ่ายด้านพลังงาน เพราะเขาใช้ทรัพยากรทุกอย่างอย่างคุ้มค่า ก็แหม แม้แต่ขยะก็ยังนำมาทำให้เกิดประโยชน์ได้ ไม่ว่าจะเป็นน้ำหมัก อี เอ็ม ปุ๋ยชีวภาพ หรือแม้กระทั่งทำก๊าซชีวภาพ แต่ อันนี้น่าสนใจ เราไปถามคุณมุกดากันเลยดีกว่าครับผม
ขั้นตอนเนี่ยคือเราจะให้พนักงานของโรงแรมเนี่ยเอาเศษอาหารที่เหลือจากที่ของที่ลูกค้าทานหรือว่าของครัวครัวพนักงานเนี่ยที่เหลือเศษหรือว่าเหลือจากการปรุงอาหารเนี่ยที่นั่นน่ะจะเอามาสับให้ละเอียดก็จะมากรอกใส่ตรงรูตรงนี้ค่ะวันหนึ่งอ่ะเราจะใส่ประมาณยี่สิบลิตรเท่านั้นอย่างคนเริ่มต้นใหม่ๆเนี่ยครั้งแรกเลยเนี่ยเขาจะต้องใช้แค่ขี้หมูอย่างเดียวหลังจากนั้นนี่ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งอ่ะอาทิตย์หนึ่งแล้วก็จะเกิดแก๊ส
โอ้โห กระบวนการทำง่ายๆ แต่ก็ได้ก๊าซที่ทำอาหารได้จริงอีกด้วย
อ่านี่แหละไข่เจียวค่ะไข่เจียวจากแก๊สชีวภาพ อร่อยนะคะหอมกรุ่นเลย คนถ่ายยังน้ำลายไหลเลย
แม่แหม ก็มันหอมนี่ครับ เออ ว่าแต่ว่ามันประหยัดได้จริงไหมล่ะครับ
มันช่วยเราเหมือนอัศวินม้าขาวอะมันแปลกมากเลยเพราะว่าเดือนหนึ่งอะพี่มุกต้องซื้อแก๊สเนี่ยมาทำกับข้าวพนักงานเนี่ย ประมาณเดือนละตีสัก สองพัน บาทค่าแก๊ส แล้วก็ขณะนี้ อย่างที่พี่ทำเนี่ยสามเวลาพี่ไม่ได้ใช้แก๊สที่เราซื้อมาเลยใช้แก๊สชีวภาพจากที่เราผลิตเองเนี่ยฉะนั้นเนี่ยเราก็ลดต้นทุนไปเดือนละ สองพัน ที่เห็นเห็น
สาเหตุที่ทางโรงแรมต้องหันมาผลิตก๊าซชีวภาพใช้ก็เพราะว่านโยบายของจังหวัดตราดที่ไม่ให้นำขยะบนเกาะไปทิ้งไว้บนฝั่ง ทางเทศบาลตำบลเกาะช้างจึงต้องคิดหาวิธีที่จะบริหารจัดการกับขยะบนเกาะ โดยให้องค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน หรืออพทและองค์กรระหว่างประเทศเยอรมนีหรือ จี ไอ แซด ร่วมกันคิดร่วมกันทำกับผู้ประกอบการบนเกาะช้าง จนเกิดการจัดการขยะอินทรีย์ด้วยเทคโนโลยีการผลิตเป็นก๊าซชีวภาพ และติดตั้งถังหมักก๊าซชีวภาพนำร่องขนาด สองร้อย ลิตรไว้สามแห่ง คือบ้านนายกเทศมนตรี ตำบลเกาะช้าง บ้านช้างไทย และโรงแรมเกาะช้างแกรนด์ออคิดนี่ล่ะครับ
ตอนนี้ขยะเราซึ่งเป็นเศษอาหารประเภทนี้วันหนึ่งประมาณเจ็ดตัน ถ้าเราทำกันเยอะๆ แล้วถ้ามัน ซึ่งตอนนี้มันได้ผลนั่นแหละเราก็จะพยายาม ช่วยผลักดันนะให้ให้ชาวบ้านให้ในชุมชนทำหลายๆครัวเรือนนะก็คิดว่า คงจะแก้ปัญหาตัวนี้ได้ได้เยอะเลยนะ
การรู้จักนำของเหลือทิ้งมาใช้ให้เป็นประโยชน์ ก็จะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายให้กับเจ้าของธุรกิจได้ ที่สำคัญ ธุรกิจนั้นก็จะได้ชื่อว่าช่วยกันลดพลังงาน ช่วยลดการเกิดภาวะโลกร้อนอีกด้วยครับ